สวัสดีครับพี่น้อง คิวซี่ ทำอะไรอ่ะ
เก็บของ เก็บของอยู่
เป็นสาวเป็นนางอย่ายกหนักนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมดลูกหย่อนนะ
ว้าย
แล้วเจอคุณแม่ยังเนี่ย
เจอแล้ว ก็เห็นแล้ว
แม่อยู่ไหนนี่
อยู่ในบ้าน
วันนี้แม่เงียบเลย
คนที่ในงานเขาบอก ไอ้นี่ขยันนะ เชิญเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ
แม่เงียบเลยเนี่ย มื้อนี้ยังบ่ทันเห็นแม่เลยแม่ โอ้ เป็นหยังน้อบัดนี้ สวัสดีครับแม่ แม่เฮ็ดหยังนี่
ก็แกะมาลัย บ่ได้ไปไส มาลัยมาแกะที่ว่าเพิ่นให้เมื่อคืนนี่ล่ะ
มาลัยเมื่อคืนนี่ได้แม่
แม่น อันผู้ลางคนก็สิว่า อั่น โอ้ย อุปโลกน์ มีภาพอุปโลกน์ เขาเจ้าอุปโลกน์ให้ลาวเฮ็ดจั่งใดก็สิว่านี่เนาะ บ่ได้อุปโลกน์ดอกพี่น้อง เขาเจ้าให้อีหลีล่ะ ข้อยก็เลยสิมาแกะแล้ว มาแกะแล้วข้อยก็สิไปซื้อหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวข้อยฮ้าง
เอ้า
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณ US อะหยังก่อน
USA ครับ
USA ประเทศอเมริกา
เอ้า ซื้ออีหลีบ่นี่
เอาก็ซื้ออีหลีแหละ
คือจังว่า
ลูกสาวข่อยเนาะ ลูกสาวข่อยให้มาเนาะ
คือจังว่าติบข้าวเขาเจ้าก็มาให้แล้ว
ติบข้าวก็ส่วนติบข้าวอันนี้ อันนี้คนละคน อันนั้นแม่สมพิษ แม่สมพิษลาวเอาให้กะติบข้าว แต่ว่าอันนี้อะลูกสาว ลูกสาวให้ ลูกสาวอันอยู่ประเทศ USA พะนะ เพิ่นว่าอั่น เฮ็ดมาลัยให้แม่สุภาพแหน่เด้อพะนะ ว่าลาวอันให้ย้อนอีหยัง พี่น้องก็ว่า เฮ้ย จักเฮ็ดอีหยัง อุปโลกน์ ลาวลำบ่เป็นลาวก็สิได้อยู่ติ เขาเจ้าว่า ลำบ่เป็น บ่แม่นหมอลำก็สิได้อยู่ติ มาลัยพะนะ เอ้า เขาเจ้าก็สิให้ตั้งแต่หมอลำบ่ หมอบ่ลำก็สิบ่ให้บ่ อันนี้เพิ่นให้ด้วยความว่าฮัก ด้วยความว่าอยากให้ ให้มาให้อยู่ให้กิน ให้บริวาร ซื้อกินซื้ออยากนู่นนี่นั่นไปซะตั๊ว ก็ย้อนเพิ่นฮักเพิ่นสงสาร เพิ่นมีความยินดี ว่าแม่สุภาพเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังนี่ละ เพิ่นก็เลยให้มาซั่นดอก ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ
แม่
อันแม่สุภาพก็สิอวยพรคืนไปให้ ได้มาให้แม่สุภาพประมาณนี้ แม่สุภาพก็สิอวยพรคืนให้ ให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าพุ้นล่ะ ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อลูกเด้อ
แม่
แม่สุภาพอวยพรให้แล้วเด้อ
ผมขอเดาอย่างหนึ่งได้บ่
อิหยัง
อันเบิด อันครึ่งหนึ่งในพวกนี้ พกค่าผงนัวครึ่งหนึ่งครับ แม่นบ่นี่อะ
เออ ก็แล้วแต่ดอก อันจักสิค่าผงนัว จักสิค่าผงบ่นัวล่ะ เพิ่นให้มาก็ถือว่าดีแล้วล่ะ บ่ได้อุปโลกน์ดอกพี่น้อง เพิ่นให้อีหลีนั่นล่ะ ผู้ลางคนว่าอั่นก็ทำท่าสร้างกระแส ทำท่าเฮ็ดอุปโลกน์ไปจั่งซั้นล่ะ จักเพิ่นให้อีหลีหรือบ่ให้ดอก ผู้ลางคนว่าให้แม่สุภาพนะ แล้วแต่ไผสิว่าเถาะ ก็บ่ได้สนใจกับผู้ใดว่าดอก ว่าแต่ข้อยได้มาอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยนี่ล่ะ บ่เว้าดอก เดือนหน้าเพิ่นก็สิให้มาอีกพะนะ ว่าเดือนหน้าก็สิมีผู้ให้มาอีกอยู่พะนะ
โธ่
เพิ่นว่าเด้ เดือนหน้าสิได้หลายกว่าเก่าว่าซั่น เพิ่นว่าดอกหว่า
ซื้อของดีๆ เด้อแม่เด้อ หม้อหุงข้าวเด้อ บ่แม่นซื้อมา ได้ว่างั้น 3 มื้อ ฟ้าฮ้องอยู่ทางพุ้น ฝนตก ใส่หม้อหุงข้าวตายเลย
เอา
เสร็จมากองดอง
จักแล้ว จักว่าสิดีบ่ดีแล้ว เขาเจ้าก็ว่าดีเบิดล่ะ ซื้อก็ได้
โอ้ย สิได้หม้อหุงข้าวใหม่ตัวติ เฮือนเฮานี่
เออ อยากกินข้าวก็บ่ได้กิน อยากกินข้าวสวย มีแต่ไปซื้อเทื่อละ 10 บาท 20 บาทเนาะ บ่ได้ซื้อ บ่ได้มีหม้อหุงข้าว เป็นตาได้โตนเนาะ เฮือนใหญ่เฮือนเตบ่มีหม้อหุงข้าวพะนะ <laughs> มันมีอยู่พี่น้อง มันมีแต่หม้อใหญ่ๆ หม้อใหญ่ๆ ก็เฮ็ดเป็นของกลางเนาะ ก็เลยสิไปซื้ออันพ่อว่าเจ้าของหุงอะนะ แต่ละคาบ
ได้มาก็มาแบ่ง มาให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานได้กินเนาะ ซื้ออยากซื้อกิน
ธรรมดาละ บริวารเฮ็ดไปซั่นล่ะ คนบ่ตาย เพิ่นก็ฮัก เพิ่นก็เหลือโตนสงสารไปซั่นล่ะ เห็นว่าเฮาก็ได้
ดีใจนะแม่เนาะ เห็นแล้วผมก็ยังดีใจนำแม่
แม่น
บ่คิดบ่ฝันแม่
พวงหนึ่งอยู่หั่น ข่อยบ่แกะเด้ ข่อยเอาไว้เลย อยู่หัวบ่อนข่อย ข่อยบ่แกะ เพิ่นให้มา อัน มันมีแต่แบงค์เขียวๆ จังซี้
ครับ
โอ้ ผู้เฮ็ดก็เข้าใจเฮ็ดเด้ล่ะเนาะ
ซื้อในร้านนี่นะแม่เด้อ บ่ต้องไปสั่งโต๊ะแดงโต๊ะแดงแน่นั่นแม่สั่งได้ โซเชียล โซเชียลแม่นะ
อิหยัง
หม้อหุงข้าวได้ซ้อนนั่น แม่นี่เจ้าแม่โซเชียลได้แม่นี่
สิไปซื้อ
อีมาลองกองเกงอีเลย แม่สั่งมาแล้ว
สิไปซื้อโลตัสพุ้นดอก
ครับ ไปซื้ออยู่ร้านเลยแม่เด้อ
แม่นแม่นแม่น โลตัสเลยจ้ะ ว่าสิพาแม่ไปหยังเกาะ ไปหยังเกาะ หมู่ 13
โอ้ ก็จังว่าคือจังแม่เว้าพื้นเจ้ไปแล้วเนาะ เว้าให้พื้นเจ้ โอ้ย ก็สิพาไปนี่แหละ ทุลงทุเรียนนี่แหละรถเมล์รถม้าแม่นี่ล่ะ
เออให้มันขายไปโลดเถาะมันอยากขายได้กำไรกำดีให้มันได้โลดให้มันขายไป บ่ได้ว่าลูกว่าหลานดอกขายไป
เฮาก็ไปซื้อกินได้แม่บ่ได้ว่าไปขอไปหยังเด้
โอ้ยอย่าพาอยากกูกินดีไรสูกูจะเป็นอันเบาหวาน
ไปซื้อกินได้นี่
หืม
ไปซื้อกิน
หั่นแล้ว
มีเอฟส่ง FC อยู่เด้
มันสิบ่เป็นเบาหวานบ่
เอาก็แล้วแต่แม่ซะมี FC เพิ่นว่าสิซื้อให้กินอยู่เด้
บ่
ครับ
ซิมจักในนี่ก็ดีเด้เนาะ
โอ้ยให้เจ้ามีขายได้แม่ออกข่าวเด้คำละ10 บาทคำละ20 บาทแหม
บ่โอ้ยอย่าว่า
อีหลี อันแบบว่าผู้เงินบ่หลายนะแม่บ่ได้ว่าดูถูกดอกมันมีอีหลีคำละ10 บาทคำละ20 บาทครับ แม่ก็ไปกินจักสองคำตัว
เออกินหลายก็บ่กล้ากิน
อ่อนซ่อนมันนะ
แต่ว่าคันเฮาบ่มีเวียกก็มานั่งแกะอยู่จังซี่ก็ดีเด้เนาะ
ห้อย แม่บ่ว่าไผหรอกแกเงินเนาะเบิดมือก็ได้เด้แม่บ่ตีบ่ฮีเด้
เออบ่ได้ตีบ่ได้ฮีบ่
ครับ โอ้ยแม่ก็ว่าไป เบิดมือ
บ่มีเวียกนั่งแกะจังซี่แล้วบ่ต้องไปไสมาไสดีเบิดโอ้ยขาดแล้ว
บ่ตีบ่ฮีเลยบ่แม่ นั่งแกะเบิดมือก็ได้บ่แม่
บ่แล้ว แกะยังมือก็ได้บ่ได้ไปไสมาไสก็ได้เอ้าคือเห็นคุณนายหน่อยมาไปไสอะ
อ้าว
หึลุงตู่ไป
เห็นแต่ลุงตู่เด้อครับเด้อเด้อครับ
คุณนาย
เห็นแต่ลุงตู่มาครับ
เหรอ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันสิปักขาปักแข้งต้องระวังแนวนี้
โอ้ย ผมก็บ่ฮู้ว่ะบ่ค่อยได้แก้วเขาเฮาบ่แม่นหมอลงหมอลำเนาะ
เนาะ
เฮามันคนเบื้องลงเบื้องหลัง
เป็นคนเบื้องหลัง
ครับ พี่น้องถามก็ดีใจเลยเด้บ่ได้
แม่น
หวังว่าปานนี้ดอก อันอยากได้มันอยากได้อยู่ดอกแต่หากเฮาก็ต้องฮู้ศักยภาพเฮาเนาะเฮาก็ฮู้ว่านี่เนาะ
แม่น
คนละแขนงคนละแขนง
เฮารับบ่เป็นพ่อก่อนเนาะก็บ่ได้นำเขาล่ะ
ครับ ครับ ได้อยู่นะครับกลอนประตูน่ะ
ร้องเพลงก็บ่เป็นรำก็บ่เป็น
โอ้ยอย่าว่าแต่ร้องนะแม่ย่างยังผิดขี้แม่ย่างยังเซ่แม่ <laughs> เสียไปร้องเพลงอย่าว่าแต่แม่
เอาข่อยร้องได้อยู่ข่อยร้องเพลงชาติ
โอ้ยผมก็ได้แม่เพลงวันเกิดน่ะได้อยู่
เพลงชาติประเทศไทยนั่นดี
เอาแม่เธอมีผู้ให้มาจ้างให้ร้องในสมัยจังได
เอ้า
สิร้องอยู่บ่
ก็ต้องไปท่องไว้หัดไว้แล้ว แต่นี่ไปนี่จังสิร้องเพลงหยังผู้ใดอยากได้เพลงหยังขอมาแต่ว่าข่อยก็สิไปท่องไว้อยู่กันคันได้มาไล่ข่อยท่องข่อยไปท่องไว้อยู่คันได้มาไล่อีหลีนี่คันว่าเออแม่สุภาพสิให้มาไล่เด้อไปหัดท่องเพลงไว้บัดก็สิหัดท่องอยู่เดี๋ยวนี้กำลังบอกลูกชายว่าแต่งเพลงอันโควิดที่สาม บอกลูกชายแต่งให้อยู่ สิลำ
อีพ่อแหลมน่ะบ่ อีพ่อแหลมเซเว่นเฮานี่
แม่น ลาวว่าลาวสิแต่งให้แม่อยู่เด้ล่ะ โควิด โควิดที่ 3
ไอ้ฝากความไปหาลาวที่สันนี่แม่ นี่คลิปนี้นี่
เดี๋ยวนี้ลาวบ่ทันมีเวลาแต่งดอก ลาวงมนำบั้งไฟลาวอยู่ ลาวสิแต่งให้อยู่ อยากไปหามื้อใดสิซาโควิด นั่งกะชิด นอนกะชิด นี่เด้ ลาวแต่งม่วนอยู่เด้
นี่แม่ว่าให้แกะเบิดมื้อก็แกะได้ครับ พี่น้อง เนี่ย หม้อหุงข้าวโน่นนี่นั่นนะแม่เนาะ ปูน้ำปลา
ผง
ข้าวคือ
แป้งนัว
ผงนงผงนัวนี่ขาดบ่ได้
เครื่องใช้ของสอย
ครับ
ดีเบิดพี่น้อง โอ้ย คันบ่ไปหยังมา บ่ไปหยังมาหยัง ข้อยก็สิแกะอยู่นี่แล้ว ยังมื้อแล้ว มักหลาย พี่น้องบ่มักก็ตาม <laughs> ข้อยมักผู้เดียว
โพดโพบักโมบักแตงเนาะ
โอ้ โพบักโมบักแตง
คือเห็นมื้อวานนี่ได้รับ คือเห็นแบบปิ่มๆ คือเห็นซึมๆ น้ำตาซึมๆ แหม มันเป็นจั่งใดแม่
มันปลื้ม
มันปลื้ม มันจุกอกติ บ่คิดบ่ฝันติครับ
ตื้นตันดัง
โอ้ย ตื้นตันดัง
<laughs> มันตื้นตันดัง
เพิ่นเซอร์ไพรส์เนาะ ลูกสาวผู้บ่ออกนามของเนาะ เพิ่นเซอร์ไพรส์แม่เนาะ โอ้ ดีใจนำแม่
อยู่ นี่ล่ะเพิ่นว่า คาดสิได้สิบินมาคือนกเจ้าดอก เพิ่นว่า เป็นซั่นตั๊ว สิมีผู้ให้มาคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ก็บอกไว้แล้วว่าสิ้นเดือนจั่งสิให้มาอีกพะนะ
ครับ เอาแสดงว่านี่ อันนี้เฮาไปซื้อหม้อหุงข้าวแล้วซะเนาะ ได้มาเฮาจั่งสิมาเฮ็ด มาถ่ายมาให้เบิ่ง
แม่น
โน่นนี่นั่น
จักหน่อยพุ้นล่ะ
ครับ เอาซะแม่ โตนห่านซะแม่
เอ้า คือสิโตนไว้เด้
โตนตัว
บ่
บ่อยากมากวนเวลา
บ่
เนี่ย เวลาเงินเวลาทองนะ
พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ เฮาสิมีแนวเซอร์ไพรส์อีกอยู่ หลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ เอา ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ เอามาโลดเถาะ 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 เอามาโลดเถาะ